ฮัลโหลครับ ครับผม ไม่ไม่ไม่บอกเออเขาหมดแล้วร้อยกว่าม้วนเป็นร้อยม้วนเลย ใช่ไม้สูงแต่ความยาวเท่ากัน แต่ความของ สองอาทิตย์สองอาทิตย์ สองร้อยม้วนแล้วมั้ง <laughs> มาหมดมาหมดนะ ลองคำนวณดูใช่ว่าของถูกปัญหาที่ไหนนะนะ เออเพราะต่ำนี้ไม่ได้แล้วเขาคิดดูว่าเขามาแพง
ก็จริงค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเขากระชับกลับเข้าไปที่เดิมได้ แล้วนอกจากนี้ ไม่มีเลย นี่คือผ้าชิ้นเดียวกันที่ถูกถักทอขึ้นในแบบใหม่ และและนี่ก็คือทั้งตัวของเขาใครอยากจะเปลี่ยนกางเกงค่ะและพี่แม่แม่ไม่ต้องเลือกไซส์เลยนะคะ ตูนุ้ยใส่ด้วยกันได้ค่ะตูแล้วก็ยืดหยุ่นด้วย
ได้ได้
และบริเวณความสูงของเอวก็ทำได้เป็นอย่างดีเลย
เดี๋ยวบอกเลยนะคือผมไม่เอา มงคลด้วยมงคลทานขวานภาษาไทยเลย
ใส่มงคลทรานสปอร์ตนี่ไง อันนี้มันไม่ใช่
มันอยู่ตรงไหนแก้วนี่ หนาไหม สี่ห้าสี่ห้าสี่ห้า
ใช่จ้ะ อ่าเนี่ยที่กลมเนี่ย
เอาตัดกระโปรงตัวหนึ่งอะ
ตัดกระโปรงตัวหนึ่งนะ
แล้วก็เอาอันนี้ซับในอันนี้ด้วยเขาบอก ร้านมาเขาบอกมา
อ๋อ ร้อยแปดสิบ ก็พูดแค่ ช่วงนี้ผ้าขาวดำก็จะขายดีเป็นพิเศษค่ะ ใช่ แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวด้วยฉุกละหุกมากเลยค่ะแล้วก็ผ้าก็ขาดตลาดค่ะช่วงนี้ ขาดตลาดราคาก็ที่ร้านก็ขายตามราคาปกตินะคะไม่ได้ไม่ได้เพิ่มราคาทั่วไปเลย ตอนนี้ผ้าขาดตลาดเยอะค่ะเนี่ยเหลือแต่ นิดหน่อย ลูกค้าก็จะมารับเรื่อยๆอะค่ะ แรกๆก็ไม่ได้เตรียมการเลยเลยก็ ถึงถึงถึงมีมีผ้าเข้ามาก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้เตรียมการอะไรเลยอะค่ะเพราะว่า ไม่ได้รู้ล่วงหน้าอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขายขายตามปกติอะค่ะแล้วก็สั่งค่าผ้าเข้าตามปกติค่ะไม่ได้เตรียมตัวค่ะ แล้วก็จะมีจะมีแบบโทรไปเช็คเสริมมั่งแต่ว่าทางโรงงานก็จะขาดสินค้าขาดนะคะตอนนี้ ก็ผ้าผ้าต่วนส่วนมากจะเป็นผ้าต่วนที่ผ้าต่วนผ้าซับในอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะขาดตลาดค่ะตอนนี้คือจะไม่มีผ้า แต่ลูกค้าเขาก็ยินดีที่จะเอาผ้าเกรดที่สูงกว่าค่ะเพื่อที่จะ ได้เอาไปผูก รูปพระฉายาลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปกติ อยากจะเชิญชวนนะคะประชาชน ชาวพัทยาหรือว่า ทุกคนนะคะ มาแบบ ซื้อผ้าใส่ชุดที่เหมาะสมแล้วก็เอาไปตัดแต่ผ้าทางร้านก็มีนะคะผ้าขาวดำที่เป็นพวกผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะไปตัดชุดขาวดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าใครไม่สะดวกก็ซื้อสำเร็จก็ได้นะคะ